ข้าขอถือหางเสือเรือนะ
ข้ามีทางเลือกด้วยเหรอ
ก็ไม่ เลือกไม่ได้
ใช่ และไม่มีทางสำเร็จแน่ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากท่าน แต่ยังว่ากันว่ากลัวว่าจะมีใครรู้ด้วย เออ
แกเราไม่เอาน่า แล้วเราจะไปที่คฤหาสน์ได้ยังไง
นี่คือบัตรเชิญของท่านรับไปแต่หายามที่อยู่ตัวแต่ว่า
ไวไปไวไปไวไป
กำลังสนุกอยู่กับแขก เขามักเป็นคนที่สนใจกับผู้ข้าเกรงว่าเขาเองก็คงยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะ โอ้เจ้า แน่เลย แม้ข้ารู้สึกดีใจเลยที่อัลเบิร์ตได้อยู่ในด้าน
เตอร์ พอเซเตอร์ ชื่อเรียกยากชะมัดเลย
ใช่ชื่อเรียกยากชิบหายเลยแกเล่ามึงคิดเหมือนกูเลย
ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำเรื่องนี้คนเดียวแน่
ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำเรื่องนี้คนเดียวแน่ๆน่าหวานแหวว ยิ้มเลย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 
ข้าไม่ชอบใจเลย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องตัดสินใจ เจ้าจะต้อง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องตัดสิน เจ้าอยากคุยกับข้าเรื่องอะไร เจ้าอยากคุยกับข้าเรื่องอะไร
ผู้สาวคนใหม่
ไม่ต้องห่วงเขาเข้ากับพวกนักเวทได้นะ ไม่ใช่ว่านักเวททุกคนจะฉลาดเสมอไป
แกเรา
อะไร เอาก็กูพูดความจริงอะ เรื่องนักเวทที่เราเจอกันเมื่อกี้นะ
เอ้ยมีคนหึงไหมมีคนหึง
คราวหน้าเราขี่ม้าเอาดีกว่านะ
ม้าไม่มีทางลงมาจากภูเขาแน่นได้หรอกนะ
Slow now. Whoa.